สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันกับเกม Call of Dragon นะครับสำหรับเกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมมือถือแนว RTS นะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ากราฟิกนะครับภาพค่อนข้างสวยน่าเล่น แล้วก็มีภาษาไทยซะด้วย ตัวเกมเนี่ยนะครับก็จะให้เราเนี่ยไปทำการต่อสู้กับผู้เล่นคนอื่นๆได้นะครับ แล้วก็จะมีการแบบว่าให้เรามาทำการสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมถึงตัวละครนะครับจะมีตัวละครหลากหลายแบบมากๆนะครับแล้วความสามารถตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันด้วยนะครับสังเกตตรงภาพเห็นไหมภาพสวยมากๆนะครับแล้วก็การออกแบบตัวละครเนี่ยดูน่ารักน่ารักตลกดีนะครับผมประมาณนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าเมนูตรงนี้นะครับนี่ครับตัวเกมเนี่ยจะเป็นเมนูแบบนี้จะเป็นการแบบว่าให้เรามาสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆ สามารถอัปเกรดอะไรหลาย ๆ ส่วนได้ เวลาเราจะไปทำอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูตรงนี้นะครับมันจะมี quest นะให้เราไปทำ quest ไหนที่เราทำสำเร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะกดทำการรับของรางวัลแบบนี้ได้เห็นไหมครับ ส่วน quest ไหนที่ยังทำไม่สำเร็จนะมันก็จะมีขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็กดคำว่าไป มันก็จะพาเราไปทำเลยนะครับเห็นไหมมีลูกศรชี้ตรงนี้ แสดงว่าอันนี้เนี่ยเขาจะให้เราทำการสร้างนะครับ ก็กดเข้ามานี่ครับ อันนี้เรายังไม่ได้สร้างแล้วก็มาทำการสร้างได้เลยเนี่ยก็กดสร้างไปเห็นไหมประมาณนี้นะครับ แล้วก็เวลาที่เราสร้างเนี่ยเราสามารถทำการเร่งในส่วนของเวลาได้นะครับ เราจะมีอุปกรณ์ในส่วนของการเร่งเวลานะครับ ไม่ว่าจะเป็น 1 นาที 5 นาที หรือว่า 10 นาทีก็ตามนะถ้าเกิดมีก็คือกดใช้ได้เลย ถ้าเกิดว่าเรารอนานๆนะครับเนี่ยอันนี้คือเสร็จแล้วเห็นไหมต่อมาเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการไปต่อสู้ หรือว่าไปสำรวจหาทรัพยากรต่างๆ เราสามารถกดเข้ามาที่เมนูตรงนี้ได้นะครับ เมนูตรงนี้เนี่ยจะเป็นเมนูเหมือนแบบว่าให้เราออกมาสู่พื้นที่ด้านนอกนะครับ เป็นแผนที่โลก เราสามารถที่จะทำการซูมเข้าซูมออกได้แบบนี้นะ มันค่อนข้างที่จะซูมออกได้ไกลมากๆนะครับ แล้วดูพื้นที่ดิ พื้นที่ค่อนข้างกว้างใหญ่มากๆนะครับทุกคน ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการสำรวจนะครับ พื้นที่อื่นๆที่มันเป็นหมอกๆแบบนี้เห็นไหมอันนี้คือเรายังไม่ได้สำรวจนะครับ เราสามารถกดติ๊กนะครับเนี่ยแบบนี้เห็นไหมมันก็จะบอกเลยนะครับว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่เราไม่รู้จัก เราอยากจะสำรวจไหมนะถ้าเกิดว่าเราอยากจะสำรวจนะครับเราก็กดตรงนี้ครับสำรวจแล้วก็ส่งไอ้เจ้านี้ไปวิ่งออกไปสำรวจได้เลยเนี่ยครับ มันก็จะทำการเคลื่อนทัพออกไปสำรวจแล้วจะเป็นประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดว่าพื้นที่รอบๆของเราตรงนี้เนี่ยนะเรามองไม่เห็นพื้นที่ที่จะให้เราไปสำรวจ หรือว่าเราอยากจะไปสู้กับ monster ต่างๆ แต่มันไม่มีให้เราไปสู้ใช่ไหมเราสามารถที่จะกดเข้ามาตรงแว่นขยายนะครับ แล้วสามารถที่จะ search หาได้เลย มันจะมีบอกเลยนะครับว่าเนี่ยเลเวลเท่าไหร่ยังไงนะครับผมแล้วเราจะได้ EXP เท่าไหร่ อย่างเช่นกองทหารที่เราจะไปต่อสู้เห็นไหมฮะ มันจะมีบอกอยู่นะครับ แล้วก็เลือกได้ หรือว่าจะไปทำการหาเงินนะครับเนี่ยไปตัดไม้ ไปทำการหาหินนะครับบ่อมานาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลือกสำรวจได้เลยนะครับเนี่ยเลือกเลเวลแบบนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะทำการตรงนี้ให้ดูนะครับเลือกเป็นในส่วนของกองทหารตรงนี้จะพาไปต่อสู้ดูนะครับเอาเป็นเลเวล2แล้วกันก็กดค้นหาครับนี่เลยอ่ะเจอแล้วนะครับพอมันเจอแล้วเนี่ยแล้วก็กดติ๊กเข้าไป เสร็จปุ๊บนะครับก็มากดโจมตีได้เลยมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าคุณจะได้อะไรบ้างได้ EXP นะครับแล้วก็ได้ของรางวัลตามนี้นะครับอ่ะก็กดโจมตีไปพอกดโจมตีเสร็จปุ๊บนะครับเขาจะให้เราทำการสร้างกองทหารแล้วก็กดสร้างได้เลยนี่ฮะแล้วก็มาทำการเลือกนะครับว่าเราจะเอากองทหารคนไหนนะครับณตอนนี้ผมมีกองทหารแค่นี้นะครับก็เลือกสลับสับเปลี่ยนได้นะแต่ว่าผมจะเอาคนนี้แหละนะครับคือตัวกองทหารของเราเนี่ยนะครับแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความสามารถที่ไม่เหมือนกันนะเห็นไหมมันจะมี skill บอกอยู่นะครับโอเคเดี๋ยวผมเลือกตรงนี้ก่อน
I shall fight by your side.
นะครับแล้วก็กดเคลื่อนทัพไปนะครับ ปุ๊บนี่
The wind guides my arrows.
มันก็จะทำการเคลื่อนทัพมานะครับมาต่อสู้เห็นไหม พอมันถึงจุดที่มันสามารถต่อสู้ได้นะครับมันจะไม่มีการตัดฉากใดๆทั้งสิ้นคือทำการต่อสู้แบบนี้เลยนะครับเนี่ยให้เห็นเห็นไหมฮะ
Just aim, draw the string, and fire.
พอ ต่อสู้เสร็จชนะก็เสร็จแล้วนะครับแค่นี้เลยก็กลับเข้าบ้านนะครับผมแต่ว่าการที่จะออกไปต่อสู้เนี่ยถ้าเกิดพื้นที่ไหนไกลๆนะครับก็จะต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางพอสมควรอันนี้เนี่ยคือมันใกล้นะครับสมมุติว่าเราอยากสำรวจในพื้นที่อื่นๆอันนี้ก็สำรวจได้ไหมก็มาทำการเก็บรวบรวมอันนี้ผมยังไม่ได้ลองเก็บรวบรวมมันก็จะมีการแนะนำแบบนี้นะครับก็เนี่ยกดเก็บรวบรวมเสร็จปุ๊บนะครับแล้วก็สร้างกองทหารเหมือนเดิมนะครับถ้าเกิดในส่วนของการเก็บรวบรวมเนี่ยเรามาดูตรงนี้นะครับความจุบรรทุกนะครับมันจะมีบอกอยู่นะว่า monster ตัวไหนนะครับตัวละครตัวไหนที่มันมีแบบว่าความจุบรรทุกที่ดีกว่านะครับแล้วก็เลือกตัวนั้นนะครับเดี๋ยวผมเลือกตรงนี้เคลื่อนทัพไปนี่มันก็จะออกไปสำรวจแล้วนะครับผมในส่วนของการสำรวจตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะมันจะมีระยะเวลาบอกด้วยนะครับว่ามันจะสำรวจเก็บรวบรวมทั้งหมดกี่นาทีอะไรยังไงถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำการเรียกมันกลับก็เนี่ยครับกดเข้ามาดูแล้วก็ทำการเรียกกลับได้เลยนอกจากการต่อสู้หรือว่าการไปหาทรัพยากรต่างๆที่ผมพาไปดูเมื่อกี้แล้วเนี่ยนะครับตัวเกมยังมีในส่วนของโหมดอื่นๆด้วยนะอย่างเช่นตรงนี้ครับอันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของโหมดเนื้อเรื่องนะให้เราไปทำการแบบว่ามาดูเนื้อเรื่องในส่วนนั้นๆนะครับแล้วก็กดเข้าไปทำภารกิจพอทำภารกิจเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราจะได้ของรางวัลมาซึ่งของรางวัลเนี่ยได้มาค่อนข้างเยอะนะแต่ว่าเนื้อเรื่องเนี่ยมันจะแบบคุยกันเยอะพอสมควรเลยนะครับผมก็อาจจะต้องรอหน่อยนะครับแต่ไม่นานมากหรอกนะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเนื้อเรื่องนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็จะมีการต่อสู้อีกแบบหนึ่งนะเนี่ยกดเข้ามาตรงรูปดาบไขว้ตรงนี้นะครับพอกดเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะให้เราทำการแบบว่าไปต่อสู้นะครับผ่านด่านไปเรื่อยซึ่งจะมีในส่วนของการเก็บดาวด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาติ๊กเสร็จปุ๊บมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างเนี่ยเห็นไหม ก็เขาไปทำการแบบว่าท้าทายต่อสู้ได้เลยพอเรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเขาก็จะให้เราทำการแตะตรงนี้ครับแตะเพื่อที่จะมาทำการวางกองกำลังคล้ายๆกับการแบบว่าไปต่อสู้ด้านนอกที่ แบบแผนที่โลกนั่นแหละนะครับก็กดทำการส่งกองกำลังได้เลยหรือว่าจะสลับสับเปลี่ยนก็ได้นะครับพอเราทำการส่งเสร็จนะครับแล้วก็มาทำการกดเริ่มเนาะนี่ครับจัดไปแล้วก็จะเริ่มต่อสู้แล้วนะครับแต่ว่าการต่อสู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเรากดเริ่มเสร็จปุ๊บแล้วมันจะสู้เลยนะเราต้องทำการแบบว่าลากมาแบบนี้ครับเนี่ย ถ้าเราไม่ลากมันจะไม่สู้นะครับอันนี้เนี่ยก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับนี่เลยเห็นไหมก็ทำการสู้ไปนะครับจะมีระยะเวลาบอกตรงนี้แล้วก็การต่อสู้ตรงนี้เนี่ยนะครับเราจะสามารถใช้ไอเทมตรงนี้ได้ด้วยนี่ครับเอามาช่วยในส่วนการโจมตีนะครับผมเห็นไหมโยนไป อันนี้เนี่ยถือว่าช่วยได้ดีมากๆนะครับแล้วตัวไอเทมเนี่ยเราจะสามารถเปลี่ยนได้ด้วยนะครับไม่ได้มีแค่ไอเทมเมื่อกี้ที่เราใช้นะแต่ว่าการที่เราจะได้มาเนี่ยเราก็จะต้องไปทำการสุ่มหาเอานะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการต่อสู้อีกแบบหนึ่งต่อมาเลยก็จะเป็นในส่วนของกาชานั่นเองนะครับตัวกาชาเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับเรากดเข้ามาตรงรูปสมุดนะพอกดติ๊กเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะไปเลือกสุ่มอะไรก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนี่ยกดเลือกเข้ามาเสร็จปุ๊บเขาจะมีให้เรามาทำการเลือกสุ่มนะครับก็คือจะมีแบบหีบเงินนะครับแล้วก็มีหีบทองซึ่งในส่วนของตัวหีบนี้เนี่ยนะครับเราจะมีโอกาสที่จะได้ตัวละครด้วยนะครับผมเอาตัวละครไว้ไปสลับสับเปลี่ยนในส่วนของการต่อสู้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่หีบเงินก่อนละกันนะครับหีบเงินก็จะต้องใช้กุญแจเงินตรงนี้เห็นไหม แล้วก็มาทำการสุ่มได้นะครับมันจะมีให้เราสุ่มฟรีด้วยนะอันนี้นะครับ วันละ5รอบนะครับเนี่ยมาสุ่มดูปึ๊บโอ้โหไม่มีตัวละครเลยว่ะมาใช้ต่อ ได้ทั้งเงินได้ทั้งเนี่ยไอเทมพวกนี้นะครับผม จะได้ตัวละครหรือเปล่าเอ่ยโอ้ยากอยู่นะ นี่ฮะ อันนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของหีบเงินเนาะ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูหีบทองบ้างนะครับตัวหีบทองเนี่ยก็ผมมีกุญแจอยู่12อันนะครับมากดสุ่มเลยละกันจัดไปครับนี่ปุ๊บมาแล้วตัวละครต้องมาว่ะเพื่อน ปั๊บนี่ครับถ้าเกิดเราได้ตัวละครเนี่ยมันจะขึ้นมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่เป็นไงดูภาพดิภาพสวยนะทุกคนนะ นี่เอาเรื่องเลยนะเนี่ย ปั๊บนี่ครับ มันก็จะมีบอกด้วยนะครับว่าตัวละครตัวนี้นะครับใช้ skill มีอะไรบ้างนะครับผมเห็นไหมจะมีบอกชัดเจนแล้วก็กดยินดีต้อนรับไป ได้ตัวละครมาแล้วเรียบร้อยถ้าเกิดจะสุ่มอีกนะครับก็กดสุ่มตรงนี้ครับมาอีก10ครั้งจัดไปผมจะมีตัวละครออกมาหรือเปล่า ปึ๊บเฮ้ยม่วงๆออกมาว่ะต้องมาละ นี่ครับได้มาอีกแล้วครับตัวละคร นี่ บอกแล้วว่าตัวละครมีเยอะนะครับมีเยอะ โอเคนี่ครับผมได้มาแล้ว ตัวนี้โอ้ยระดับตำนานเลยว่ะเอาเรื่องนะครับ สุดจัด นี่ฮะก็กดยินดีต้อนรับไปจะมีตัวละครอีกหรือเปล่า โอ้ยมีอีกแล้วครับระดับตำนานเหมือนกัน โอ้เอาเรื่องครับแล้วก็สีม่วงครับได้มาอีกโอ้รอบนี้ผมได้ตัวละครมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ว้าว ตัวนี้เป็นระดับไหนเนี่ยตำนานนะครับเอ้ยมหากาพย์โอเคมีอีกไหม ในส่วนอื่นๆก็จะเป็นแบบว่าสีธรรมดาละนะครับเนี่ยแล้วก็ของเพียบเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบว่ากาชาให้เรามาสุ่มหาตัวละครนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีไอ้เจ้ากุญแจแล้วเนี่ยเราสามารถใช้เพชรมาเปิดได้นะ นะครับถ้าเกิดว่าเรามีเพชรเยอะพออีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นให้เรามาทำการสุ่มหาอุปกรณ์ต่างๆนะครับเนี่ยที่มันขึ้นเป็นรูปการ์ดนี่เนาะเราลองกดเข้ามานะครับมันก็จะให้เราสุ่มหาพวกอุปกรณ์เอาไว้แบบว่าให้เราไปใส่ให้กับตัวละครเนี่ยครับพวกอุปกรณ์พวกนี้ไปช่วยในส่วนการต่อสู้นะครับเห็นไหมมันจะมีบอกด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นนี้ถ้าเกิดว่าเราได้มาแล้วเนี่ยนะครับมันจะใช้แบบไหน เนี่ยมีเพียบเลยนะ แต่ว่าการที่เราจะได้มาก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ยมีหลายสีเนาะตามนี้นะครับเดี๋ยวลองสุ่มดูอันนี้เนี่ยจะเป็นการสุ่มฟรีนะครับจัดไปสุ่มฟรี1ครั้งปั๊บอุ๊ยสีม่วงเลยเหรอ นี่อันนี้เป็นสมุดแบบนี้นะครับระดับสีม่วงมหากาพย์นะเนี่ยเขาก็จะมีบอกเห็นไหมฮะพอเราใช้แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับมาอ่านดูตรงนี้ก็ได้นะมันจะมีบอกความสามารถชัดเจนนะครับถ้าเกิดเราจะใส่แล้วก็กดสวมใส่ได้เนี่ยครับผมแล้วก็เลือกได้เลยว่าจะสวมใส่ให้กับใครนะครับผมแค่นั้นเองเมื่อเราสุ่มกาชาเสร็จแล้วนะครับเราก็ลองมาดูตัวละครหน่อยเนาะก็กดเข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับกดติ๊กเข้าไปเลย เสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของรายละเอียดตัวละครต่างๆที่เรามีอยู่นะครับตัวที่เรามีเนี่ยมันก็จะขึ้นเป็นสีๆแบบนี้ใช่ปะส่วนตัวที่ไม่มีเนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นเป็นมืดๆแบบนี้นะนี่เลยฮะมีตัวละครเยอะมากๆนะครับ แล้วแต่ละตัวเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างที่จะแบบออกแบบมาค่อนข้างดีนะผมว่าผมชอบนะผมชอบตัวละครนะครับออกแบบมาสวยงามดีนะสมมุติว่าตัวละครถ้าเกิดเราอยากจะทำการอัปเกรดเขานะครับเราเลือกที่ตัวละครเสร็จปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีให้เรามาทำการอัพเลเวลก่อนนะครับในตรงนี้เห็นไหมอย่างนะตรงนี้ตัวนี้นะครับเลเวล5ใช่ป่ะถ้าเกิดเราอยากจะอัพเลเวลต่อนะครับแล้วกดบวกเข้ามาเสร็จปุ๊บนะมันก็จะมีบอกนะครับว่าในส่วนของตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะใช้สมุดนะครับตรงนี้นะในการอัพนะครับเนี่ยสมุด EXP กดใช้ปุ๊บนะครับมันก็จะอัพEXP ให้กับตัวละครตัวนั้นๆแล้วนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมกะว่าจะใช้ตัวนี้นะครับผมก็มากดเลือกแล้วก็กดใช้อัพแบบนี้ครับนี่เห็นไหมเลเวลเขาก็จะอัพนะครับ อัพนี่ประมาณนี้เลย นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวละครเนี่ยนะครับมันยังมีให้เรามาอัพความสามารถด้วยนะนี่เห็นไหมกดติ๊กเข้ามาดูนะครับมันจะเป็นการแบบว่าเนี่ยเรามีแต้มความสามารถแล้วเมื่อกี้เราอัพเลเวลไปนะครับพอเลเวลมันอัพมันก็จะได้แต้มความสามารถแต่จริงๆตัวละครพวกนี้เนี่ยมันจะได้ EXP จากการไปต่อสู้อยู่แล้วนะครับหรือว่าจะใช้สมุดอัพก็ได้ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจรอไงนะครับอ่ะก็มากดอัพนะครับใช้แต้มตรงนี้อัพเลยนี่ครับผมเห็นไหม ก็อัพได้นะครับแล้วพอเราอัพเพิ่มเติมนะครับจนถึงครบแล้วเนี่ยมันก็จะปลดล็อกในส่วนอื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมาก็เลือกอัพได้เลยประมาณนี้นะแล้วก็มีอีกอันนึงนะครับเนี่ยตรงนี้เห็นไหมที่มันขึ้นเป็นตัวบวกว่างๆเนี่ยก็จะเป็นการใส่อุปกรณ์ให้เขานั่นเองนะครับก็กดบวกเข้ามาเสร็จปุ๊บแล้วก็มาเลือกอุปกรณ์นะครับอย่างเช่นที่ผมไปสุ่มมาผมได้อันนี้มาแล้วก็กดสวมใส่ให้เขานะครับนี่เรียบร้อยก็สวมใส่
I'd rather stick with my knives.
แล้ว นะแล้วก็ตัวอุปกรณ์เนี่ยเราก็ยังสามารถที่จะอัพเลเวลได้ด้วยนะครับเนี่ยกดบวกเหมือนกันแล้วก็เนี่ยครับมันจะมีบอกอยู่นะครับว่าถ้าเกิดเราจะอัพเลเวลเนี่ยเราต้องใช้อะไรนะครับเนี่ยเขาบอกตรงนี้นะเป็นของสิ่งประดิษฐ์นะครับที่ได้จากการสังหารสัตว์ประหลาดซึ่งนะตรงนี้ผมยังไม่ได้นะก็ต้องไปหามานะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของตรงนี้นะจะมี skill ด้วยนะครับเนี่ยกดเข้ามาเสร็จปุ๊บมันก็จะสามารถอัพได้ด้วยนะในส่วนของ skill แต่ว่าก็ต้องมีเงื่อนไขนะครับการที่เราจะอัพ skill ตรงนี้เนี่ยนะเราก็ต้องเนี่ยมีในส่วนของเศษนะครับของตัวละครนะครับถ้าเกิดเราได้เศษมาแล้วแล้วก็เอามาทำการอัพไปเรื่อยนะครับพออัพเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะสามารถที่จะอัพในส่วนของ skill อื่นเพิ่มเติมได้นั่นเองส่วนอื่นๆของตัวเกมนะครับก็ลองกดเข้ามาดูนะอันไหนที่มันขึ้นเป็นจุดแดงๆสีแดงๆต่างๆนะครับลองกดเข้ามาเช็คเข้ามาสำรวจเพราะว่ามันจะมีของแจกเนี่ยอย่างนี้ครับเห็นไหมผมกดรับได้นะครับผมเข้ามาสำรวจดูเห็นไหมฮะประมาณนี้นะครับแล้วก็เมนูด้านล่างที่ผมยังไม่บอกนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับก็จะเป็นการแบบว่าให้เราเข้ามาอยู่กิลกับชาวบ้านชาวช่องเขาต้องบอกแล้วว่าเกมแนวนี้จะต้องมีกิลอยู่ถ้าเกิดเราไม่มีกิลอยู่เนี่ยแย่แน่นอนนะครับเพราะว่าเราจะโดนคนอื่นๆเนี่ยเขามาบุกมาปล้นเราได้เกมนี้มันปล้นได้ด้วยนะครับแล้วก็ตัวกิลเนี่ยยังจะสามารถที่จะอัพในส่วนของ skill ต่างๆเพิ่มเติมได้นะครับเนี่ยเห็นไหมกดเข้ามาเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็มาทำการบริจาคนะครับบริจาคไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบตามเลเวลนะครับแล้วเราก็จะได้ในส่วนของความสามารถนั้นๆมาจากกิลนั่นเองนะครับแล้วก็มีอีกอันนึงนะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากให้คนอื่นๆนะครับมาทำการแบบว่ามาปล้นเรามาสู้กับเราเราก็สามารถเลือกได้นะโดยการกดเข้ามาด้านบนตรงนี้นะครับณตอนแรกที่เราเข้ามาเนี่ยตัวเกมเขาจะมีโล่ปกป้องมาให้เราด้วยนะครับเห็นไหมอย่างเช่นนะตอนนี้เนี่ยนะครับผมจะมีโล่ปกป้องทั้งหมด24ชั่วโมงก็คือ1วันนั่นเองแต่ถ้าผ่านพ้น1วันไปแล้วคุณไม่มีโล่แล้วนะครับคุณก็มีโอกาสที่จะโดนคนอื่นเข้ามาปล้นได้นะดังนั้นถ้าใครไม่อยากจะไปต่อสู้นะครับอยากจะมีโล่เรื่อยๆเรากดเข้ามาตรงนี้ได้นะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เรามาเลือกในส่วนของตรงโล่ป้องกันนะมันจะเป็นบัฟนะครับแล้วก็กดเข้ามาตรงนี้ อย่างณตอนนี้เนี่ยตัวเกมเขาจะมีให้เรามาใช้โล่ป้องกันตรงนี้ครับ8ชั่วโมงได้แต่ถ้ามันหมดแล้วเราก็มีตรงนี้ครับโล่ปกป้องนะครับ24ชั่วโมงนะครับใช้เพชรซื้อ 1,000 หรือว่าจะปกป้องทั้งเดือนเลยก็ได้นะครับเนี่ยใช้เพชรทั้งหมด 45,000 เพชรนะครับในกรณีที่คุณไม่อยากจะไปสู้กับใครจริงๆ อยากอยู่แบบสงบสงบเรียบร้อยก็ได้เช่นเดียวกัน แต่ข้อเสียตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดคุณซื้อโล่ไปแล้วใช้โล่ไปแล้ว ถ้าคุณไปต่อสู้หรือว่าไปสู้รบกับใครสักคนหนึ่งนะครับ คุณมีโล่สมมติโล่ป้องกัน 30 วันอยู่ แล้วคุณไปสู้กับเขาไปปล้นเขา โล่นั้นมันจะหายไปทันทีนะ อันนี้ต้องระวังนะครับ ส่วนอื่นของตัวเกมนะครับ อย่างเช่นสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยที่มันขึ้นเป็นสีเขียวเห็นป่ะ อันนี้เนี่ยจะเป็นการแบบว่าให้เรามาทำการเลือกนะครับ แล้วก็มาอัพเลเวลเขาได้นะเนี่ยอย่างเช่นเราอยากจะอัพอันนี้แล้วก็กดเข้ามาอัปเกรดได้เลย ยิ่งเลเวลสูงนะครับ มันก็จะยิ่งใช้ระยะเวลาในการรอนานขึ้นนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เมนูพวกนี้นะก็มากดเก็บทรัพยากรต่างๆได้นะครับผมมันจะมีให้เราอัพเรื่อยๆนะพออัพไปถึงช่วงหนึ่งนะครับพื้นที่ตรงนี้นะครับสิ่งปลูกสร้างเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้าตาไปด้วยเช่นเดียวกันนะรวมถึงในส่วนของการเลือกนะครับพวกตัวเผ่าเนี่ยนะมันจะมีเผ่าให้เลือกอยู่ทั้งหมด 3 เผ่าด้วยกันนะครับผมจำไม่ได้แล้วว่ามีเผ่าอะไรนะอย่างเช่นใครที่เลือกเป็นเอลฟ์นะครับก็จะแบบรูปภาพนะครับรูปพวกสิ่งปลูกสร้างต่างๆ เหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถมาเปลี่ยนหน้าที่หลังด้วยนะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของตัวเกม ส่วนอันไหนที่ว่ามันผิดพลาดยังไงนะครับก็ต้องขออภัยด้วยละกันนะใครสนใจก็โหลดได้เลยลิงก์โหลดใต้คลิปด้านล่างเหมือนเดิมนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนจากกันไปเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยกันละกันนะ ไว้เจอกันใหม่ครับไปละ สวัสดีทุกคนครับ